พี่ตามฉายาพี่ตามอกแดงครับวันนี้ก็กับเอสพันท่อโคตรลาวนะครับเพื่อนๆดูท่อโคตรลาวนะครับเพื่อนๆดูท่อลาวมาก แต่แต่ไม่เป็นไรอนุโลมให้เพราะว่าวันนี้พี่เกให้ให้ชิวชิวมานะครับ ให้ชิวแท้มาใส่กับหมวกแท้ๆนะฮะ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับ ผมก็ได้เดินทางมานะครับโดยโดนถูกการเขาเรียกว่าโดนบังคับจากไรเดอร์ท่านหนึ่งนะครับถ้าเกิดไม่มาแกบอกว่าจะปลดออกจากกลุ่มนะครับ ผมก็เลย อ่าเอาเอา GoPro แปดติดของที่ตามดีกว่าไม่เอา กลัว ไม่เอาเลย เอาเอาเอาเดี๋ยวหายให้เดี๋ยวหายให้ โอเคนะครับหายแล้วไป ตามผมด้วยนะอย่าขี่เร็วนะถ้าเกิดขี่เร็วไม่ไม่ได้เข้ากล้องนะ โอเคโอเคออกก่อนอยู่ วันนี้ผมก็จะมา สล็อตกับพี่เอ็มนะครับขอบคุณที่ตามครับสำหรับชิวประหลอด ว้าว นะฮะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้ ออกก่อนเลยผมโค้ง ออกก่อนเลยผมต้องตีโค้ง รถสิบล้อผมรถสิบล้อ ไปกันไปกันนะครับเพื่อนวันนี้
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
โอเคนะครับพี่โอ้โหพี่ตามเหมือนรีบมากเลยนะอันนี้พี่เอ็ม cruise control cruise control ไปนะครับโอ้โหเอาวันนี้
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall.
พี่ตามขับอย่างเท่นะ
My love, if you feel like I do right now,
ตอนนี้กำลังไล่ติด S พัน R
don't say you're on the run to the other side.
ไรเดอร์ตามฮะ
My love,
ตอนนี้
you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
โอ้โหพี่เอ็มไปแล้วนะ ไปต่อครับไปสองแล้วไป
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason.
โอ้โห ไม่กล้าเข้าโค้ง เดี๋ยวมันโค้งไอ้เนี่ย
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.
เอาขับมาเลย
My love.
นะว่าจะลงไปถ่ายรูปก่อนลงไปถ่ายรูปก่อนว่าจะกลับพร้อมอยู่นะกลับพร้อมกัน ไปถ่ายรูปแป๊บเดียวอยู่ตรงอ่าเอมาทูเนี่ยแล้วก็กลับเลย อะไรวะ กลับที่ไหนคุณเรือง น้องขี่มานี่ตำรวจเป็นไง น้องเมื่อวานนี้เห็นที่ห้องกระนาวเลยตรงสี่แยกกระตะวัน อะไรเป็นไร เป็นไร ซื้อกันสะบัดบอกพี่ตามพี่ตามขายสองร้อย เออพี่เอ็มเอาก็ได้พี่เอ็มไม่อยู่มาหมดไปเลย ให้น้องยืมกันสะบัดหน่อยน้องเบียร์เนาะ น้องเบียร์ เดี๋ยวนะครับนี่ผมก็ถ่ายทำพี่ชายมาพี่เอ็มเอสพันอาร์นะก็ขี่ไม่เคยรอน้องนะดูไว้หน้าตาคนนะกับรถนะแล้วก็พี่ตามนะพี่ตามฉายาพี่ตามผมแดงครับวันนี้ก็กับเอสพันท่อโคตรเรานะครับเพื่อนดูท่อเรามากแต่แต่ไม่เป็นไรลงให้เพราะว่าวันนี้พี่ให้ให้คิวคิวมานะให้คิวแท้มาใส่กับหมวกแท้ๆนะวันนี้อันนั้นหมวกบล็อกนะครับของพี่เอ็มเนี่ยอันนี้เป็นหมวกปลอมนะเพื่อนมองไปมันจะเป็นสีมันจะไม่ตกถ้าหมวกปลอมมันจะเครื่องมาอย่างดีส่วนของแท้มันจะแบบว่าการใช้งานมันเยอะนะมันเลยนะ ไปโอเค โอเคนะเพื่อน ไปกันต่อครับโอ้ชิวเอฟโอเคแต่เดี๋ยวเดี๋ยวชิวนี้รู้สึกว่ามันยังไงอะรถมันเข้านะฮะคิวนี้พี่ตามเอาคิวมาหลอกให้นะขอบคุณพี่ตามครับได้คิวมาแล้วก็ น่าจะตัดสติ๊กเกอร์ใส่นะ ดูนะ ขี่เราไปดาวอังคารนะครับพี่ตาม ดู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  ดูนะเนี่ยตอนนี้เทดูท่อราวตั้งแต่นี้ท่อราวนะท่อราวท่อราวมากเราไม่ได้ ถ้าจะใส่ท่อราวไปดาวอังคารอันนี้ก็ไม่ต้องใส่ดีกว่าขอท่อวิ่งนะดูดูเพื่อนดูอกพี่แก ดูครับท่อราว ท่อราวเท่าไหร่เพื่อน ดูนะโอ้โห ไปครับท่อราวไปดาวอังคารโอ้โหแล้วท่อราวโอ้โห โอ้โหพี่ ไปครับตอนนี้ไล่ตามเอสพันสองคันนี้นะตั้งแต่พิษณุโลกแล้วนะที่เข้าสู่เขาค้อเอสพันสองคันนี้ โอ้ดูมาดูดูดู เราเรา ยังไงก็ไม่รอน้องครับเพื่อนทำยังไงก็ไม่รอน้อง โอ้โอ้บ้าอยู่สองคนนะครับดูเอสพันสามซุปเปอร์เอ็มซุปเปอร์ตาม ทำยังไงไม่รอน้องนะ เราจะขับชิวๆไปนะฮะจนถึงจุดถ่ายภาพเราก็จะทำการด่าพี่เขานะเออ แต่บอกจริงแล้วชิวหน้าตอนนี้ใส่โคตรดีเลยมองการมองนะครับ ทำให้สภาพบรรยากาศถนนมันเป็นสีเย็นๆนะครับชิวมาหลอดถ้าเราเปิดชิวนี่โอ้โหไม่สีร้อนนะฮะโอ้เลย นี่เบรกนะครับแวว แวว ผมจะขับอย่างระมัดระวังนะครับโดยการที่ไม่เข้าโค้งนะ พี่แกจะจอดรถ เอ้าจอดทำไมวะเนี่ย อืม มาแล้วมาแล้ว น่าจะจอดถ่ายภาพใช่ไหม ดูนะครับเพื่อนๆดูนะพี่เอ็มพี่เอ็มอะไรทำอะไรครับทำอะไรทำอะไรครับทำอะไรทำอะไรทำอะไรครับอ๋อ ไปไหน พี่ไงน้องเข้ามาแล้ว โอเค นะครับ
You say you wanna try,
อะไรไปไหน ไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหน
reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do.
มาแล้ว
Sugar, there's a reason why we lose.
ไปครับไป แล้วประหยัดท่อหนึ่งสี่เก้าเก้าเก้าสี่ศูนย์เก้า ผมจะไปหาไอ้นะจริงๆแล้วนะเพื่อที่จะทำคลิปวิดีโอนะฮะ วิดีโอรถของไทยนะ ไอ้ดีแค่นะครับ ถ้าวันนี้มันแตกต่างกับวันอื่นยังไง
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.
ไฟไหม้มาอีกแล้ว
My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
โอ้โห
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why. I don't know what you want. Let's have a bit of Till I downfall, my love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
อืม ฮะ มาเรียกละ